สวัสดีครับ พบกับ Superbike Podcast กันอีกเช่นเคยนะครับ และวันนี้เราจะพาทุกท่านไปเจาะลึกตำนาน Honda Goldwing Grand Touring รุ่นใหญ่ระดับโลกกันนะครับ ก็อย่างที่เราเกริ่นไปนะครับ วันนี้เราจะพาทุกท่านนั่ง Time Machine ย้อนเวลาไปเจาะลึกประวัติศาสตร์รถจักรยานยนต์ระดับตำนานอย่าง Honda Goldwing Grand Touring รุ่นใหญ่ที่เจิดจรัสในวงการสองล้อระดับโลกมายาวนานกว่า สี่ ทศวรรษครับ เจ้า Goldwing เริ่มต้นการพัฒนามาจากรถต้นแบบ เอ็ม วัน Prototype ในปี พันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง ซึ่งเป็นโปรเจกต์ลับ มันคือรถจักรยานยนต์ที่ติดตั้งเครื่องยนต์ขนาดใหญ่แบบ หก สูบนอน พิกัด หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ซีซี พร้อมระบบขับเคลื่อนด้วยเพลา โดยมีหัวหน้าทีมวิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์อย่างโซอิจิโร อิริมาจิริ ภายใต้ชื่อโปรเจกต์ที่ใช้ในยุคนั้นว่าโปรเจกต์ สามเจ็ดหนึ่ง โดยในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ Honda ประกาศเปิดตัว Goldwing GL หนึ่งพัน อย่างเป็นทางการ และได้กลายเป็น Honda Goldwing รุ่นแรก ซึ่งมีขุมพลังเครื่องยนต์แบบ สี่ สูบนอนขนาด เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ซีซี โดย Honda ต้องการบุกเบิกตลาดรถสปอร์ตทัวริงที่อเมริกา และนับจากปีนั้นเป็นต้นมา ชื่อของ Goldwing ก็เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลาย ถือเป็นการสร้างนิยามใหม่ให้กับการเดินทางด้วยรถจักรยานยนต์ขนาดใหญ่ ซึ่งทรงพลังแต่แฝงไปด้วยความนุ่มนวลและความสะดวกสบาย นำไปสู่วัฒนธรรมการขับขี่ท่องเที่ยวในแบบ Luxury ที่เมืองลุงแซม ก่อนจะขยายความนิยมสู่ภูมิภาคอื่นๆทั่วโลก และในระหว่างปี พันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า ถึงปี พันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า Honda ได้ยกระดับความโดดเด่นของ Goldwing มาได้อย่างต่อเนื่อง แต่ความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เกิดขึ้นในปี พันเก้าร้อยแปดสิบ กับการเปิดตัว Goldwing ใหม่ที่มาในรหัส GL หนึ่งพันหนึ่งร้อย พร้อมการขยายปริมาตรกระบอกสูบขึ้นเป็น หนึ่งพันแปดสิบห้า ซีซี นอกจากนี้ยังมีเวอร์ชัน GL หนึ่งพันหนึ่งร้อย Interstate ที่มาพร้อมชุดแต่งในสไตล์ทัวริงแบบครบวงจร อาทิชุดแฟริ่ง กระเป๋าเดินทาง และระบบเครื่องเสียงที่เป็นอุปกรณ์เสริม หลังจากปี พันเก้าร้อยแปดสิบ ก็ยังมีการอัปเกรดเทคโนโลยีต่างๆของตัวรถอย่างต่อเนื่อง มี Goldwing GL หนึ่งพันหนึ่งร้อย Aspen Case ในปี พันเก้าร้อยแปดสิบสอง ที่เสริมความหรูหราและฟังก์ชันอำนวยความสะดวกให้กับผู้ขับขี่รอบคัน และถัดมาในปี พันเก้าร้อยแปดสิบสี่ ได้มีการอัพไซส์ขุมพลังอีกครั้ง กลายเป็นขนาด หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบสอง ซีซี และเปลี่ยนชื่อเป็น GL หนึ่งพันสองร้อย ขณะเดียวกันในปี พันเก้าร้อยแปดสิบห้า ซึ่งเป็นวาระพิเศษฉลองครบรอบ สิบ ปีหรือ หนึ่ง ทศวรรษของ Goldwing ก็มีการนำเทคโนโลยีใหม่ในยุคนั้นมาใช้ อาทิ ระบบหัวฉีด ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ และระบบกันสะเทือนหลังแบบปรับอัตโนมัติ เมื่อก้าวเข้าสู่ทศวรรษที่ สอง ก็มีการยกระดับเครื่องยนต์ใหม่ทั้งหมด และเปิดตัวในชื่อว่า GL หนึ่งพันห้าร้อย เมื่อปี หนึ่งพัน เก้าร้อยแปดสิบแปด โดยมาพร้อมหัวใจขับเคลื่อนแบบ หก สูบนอนขนาด หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ ซีซี รวมถึงมีชุดเกียร์ใหม่ที่นุ่มนวลขึ้นพร้อมเกียร์ถอยหลัง เพื่อให้ผู้ขับขี่ใช้งานได้สะดวกยิ่งขึ้น เท่านั้นยังไม่พอตัวรถยังมีความจุถังน้ำมันเพิ่มขึ้น มีโครงสร้างเฟรมที่แข็งแรงมากขึ้น รวมถึงระบบเบรกและชุดแฟริ่งที่พัฒนาขึ้นมาใหม่ และนับตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด เป็นต้นมา Honda ยังคงไม่หยุดยั้งในการที่จะปรับปรุงระบบการใช้งานต่างๆของตัว Goldwing ให้ตอบสนองความต้องการของกลุ่มลูกค้าโดยตลอด กระทั่งเข้าสู่ปี สองพันหนึ่ง ยุคใหม่ของตำนานทัวริ่งระดับโลกก็ได้สร้างความฮือฮาอีกครั้ง ด้วยการเปิดตัว Goldwing GL หนึ่งพันแปดร้อย ที่มาพร้อมการออกแบบใหม่ทั้งหมด ขนาดเครื่องยนต์ก้าวกระโดดไปถึง หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสอง ซีซี มีการเลือกใช้เฟรมและสวิงอาร์มด้วยวัสดุอลูมิเนียมแบบเดียวกับรถสปอร์ต เพื่อลดน้ำหนักของตัวรถ ซึ่งผลที่ออกมาก็ถือว่าคุ้มค่า สามารถทำน้ำหนักได้เบากว่ารุ่น GL หนึ่งพันห้าร้อย ที่มีขนาดเครื่องยนต์เล็กกว่าอีกด้วย นอกจากนี้ยังมีระบบเบรก เอ บี เอส ช่วยให้เดินทางได้อย่างปลอดภัยมากยิ่งขึ้น ต่อมาในปี สองพันห้า Goldwing ก็ได้จารึกประวัติศาสตร์หน้าใหม่ ด้วยการเป็น production bike รุ่นแรกของโลกที่มีถุงลมนิรภัยหรือ Airbag โดยทำงานควบคู่ไปกับเซ็นเซอร์ที่สามารถตรวจจับการชนได้อย่างรวดเร็ว และในปี สองพันหก Honda ยังเพิ่มเทคโนโลยีการจับสัญญาณ จี พี เอส ไว้ที่แผงหน้าปัดเรือนไมล์และเสริมความสะดวกสบายในการขับขี่ในอากาศหนาวด้วยระบบอุ่นเบาะและอุ่นมือ ซึ่งสามารถปรับอุณหภูมิได้ ถัดมาในปี สองพันสิบสาม และ สองพันสิบสี่ Honda ขยายฐานลูกค้าที่ต้องการรถทัวริ่งที่มีน้ำหนักเบา และให้สมรรถนะการขับขี่ที่คล่องตัวยิ่งขึ้น ด้วยการเปิดตัว Goldwing เอฟ หก บี และ Goldwing เอฟ หก ซี หรือ Valkyrie ชื่อโมเดลที่ทำตลาดในอเมริกาตามลำดับ ต่อมาในปี สองพันสิบห้า Honda ออกรุ่นพิเศษเพื่อเฉลิมฉลองครบรอบ สี่สิบ ปี Goldwing โมเดลพิเศษนี้จะมาพร้อมสี two-tone พร้อมสัญลักษณ์ สี่สิบ ปีตามชิ้นส่วนต่างๆ เช่นบริเวณเบาะนั่งผู้โดยสารและกุญแจรีโมทเป็นต้น กระทั่งในปี สองพันสิบแปด มีไฮไลท์การเปลี่ยนแปลงที่สำคัญเกิดขึ้นอีกครั้ง เมื่อ Honda เปิดตัว Goldwing ใหม่ ยกระดับเทคโนโลยีเครื่องยนต์ให้มี สี่ วาล์วต่อ หนึ่ง สูบ โดยระบบวาล์วมีสมรรถนะสูงแบบ Unicam เช่นเดียวกับรถสปอร์ตเกียร์ เจ็ด สปีด มีระบบคลัตช์คู่หรือ Dual Clutch Transmission หรือระบบ ดี ซี ที นั่นเองนะครับ ช่วยเปลี่ยนเกียร์อัตโนมัติตามลักษณะการใช้งาน เติมเต็มความสะดวกสบายถึงขีดสุด อีกทั้งยังมีระบบกันสะเทือนหน้าใหม่แบบปีกนกคู่ ซับแรงกระแทกได้ดีกว่าเดิม ซึ่งจะช่วยลดอาการเมื่อยล้าจากการขับขี่ได้เป็นอย่างดี และได้กลายเป็นมาตรฐานใหม่ที่ถ่ายทอดและส่งต่อมาจนถึงปัจจุบัน และในปี สองพันยี่สิบเอ็ด หรือปีนี้นั่นเองนะครับ ก็เป็น All New Honda Goldwing มาพร้อมความสะดวกสบายยิ่งขึ้นด้วยกล่องท้ายขนาดใหญ่ถึง หกสิบเอ็ด ลิตร ทำให้ใส่หมวกกันน็อกแบบ Full Face ได้ถึง สอง ใบ ด้านการเชื่อมต่อกับตัวรถสามารถเลือกใช้ได้ทั้งระบบ Android Auto และ Apple CarPlay พร้อมการยกระดับคุณภาพเสียงจากลำโพงขนาดเดิม ยี่สิบห้า วัตต์เป็น สี่สิบห้า วัตต์ ช่วยให้ตอบสนองความเพลิดเพลินด้วยเสียงดนตรีที่คมชัดตลอดการเดินทาง ทั้งหมดนี้คือตำนานกว่า สี่ ทศวรรษของ Honda Goldwing Grand Touring รุ่นใหญ่ระดับโลกนะครับ สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับพวกเราเหมือนเช่นเคยนะครับ ด้วยการกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะครับ กด Subscribe กดกระดิ่งของช่องเรานะครับ เพื่อให้ท่านไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากเรานะครับ SuperBike Thailand และอย่าลืมเข้าไปติดตามช่องทางต่างๆของพวกเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์นะครับ Facebook Fanpage Instagram Twitter TikTok นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ